ทุกครั้งที่ลงสนาม ชัยชนะเป็นสิ่งเดียว ที่ทำให้ผมยิ้มได้ ผม ชื่อต้น อยากเป็นนักปิงปองระดับโลก ผมไม่ได้โม้ครับ
ครูเข้าใจว่าเธอไม่ได้โม้
ตัวเล็กนิดเดียวแค่นี้นะจะเป็นที่หนึ่งในโลกเลยเหรอแถวบ้านเราเนี่ยมันเล็กนิดเดียว นักปิงปองเก่งๆภายนอกในโลกนี้ยังมีอีกเยอะ
เส้นทางอาจดูยาวไกล ที่เห็นจะเป็นได้ไหมวันนี้เธอจะต้องผ่าน เหตุการณ์นี้นั้นไปอีกครั้ง ต้องทุ่มเททั้งหัวใจ ต้องเหนื่อยต้องท้อยากเย็นแค่ไหน ตัวฉันนั้นเข้าใจและรู้ในสิ่งนั้น อยากบอกให้รู้ว่ายังมีฉัน ที่พร้อมเดินไปด้วยกัน และจับมือกันมุ่งสู่ฝันของเธอ
แต่ถ้าอยากจะเป็นนักกีฬาปิงปองโรงเรียนก็พรุ่งนี้มันจะมีคัดตัวน่ะ
เธอต้องล้มลงสักกี่ครั้ง
ไปสมัครอยู่ทางนู้นน่ะ
ให้ฉันได้เป็นกำลัง ฉุดมือเธอไว้ฟันฝ่ากันไปอีกครั้ง ก้าวไปสู่ความฝันอันยิ่งใหญ่เส้นทางจุดหมายมันคงไม่ไกล
ครูจะปฏิวัติวงการกีฬาไทยให้มันเป็นรูปธรรม
จะหนักแค่ไหน
มันต้องเริ่มตั้งแต่มัธยมนี่แหละ
จะไปถึงดังใจหวัง เส้นทางสู่ฝันนั้นยังยาวไกลมีเธอและฉันร่วมกำลังใจ
นี่เด็กม .4 ทั้งคู่จริงๆเหรอ
จับมือกันไว้จะฝ่าฟันไปให้ถึงวันที่สวยงา
นู่น
ม
พ่อไอ้ต้นถ้าพ่อไม่เชียร์แพ้ทุกรอบ
บ้า
จริงๆตั้งแต่เด็กแล้ว
ต้องทุ่มเททั้งหัวใจ ต้องเหนื่อยต้องท้อยากเย็นแค่ไหน
เดี๋ยวพอพี่ต้นแพ้อะก็มาโทษพ่ออีก ยังไม่เลิกหาว่าพ่อเป็นตัวซวยอีก
ตัวฉัน รู้ในสิ่งนั้น อยากบอกให้รู้ว่ายังมีฉัน ที่พร้อมเดินไปด้วยกัน และจับมือกันมุ่งสู่ฝันของเธอ หากเธอต้องล้มลงสักกี่ครั้ง ให้ฉันได้เป็นกำลัง ฉุดมือเธอไว้ฟันฝ่ากันไป
เรื่องแค่นี้เหรอแค่แพ้
ครั้ง
ได้เหรียญเงินแล้วต้องฉลองเหรอ
ไปสู่ความฝันอันยิ่งใหญ่
ก็พ่อคิดแบบนี้ไง พ่อถึงเล่นฟุตบอลเอาดีไม่ได้อะ
จุดหมายมันคงไม่ไกล
เพราะทัศนคติแบบพ่ออ่ะ
จะหนักแค่ไหน
พ่อถึงเล่นฟุตบอลไม่รุ่งอ่ะ
จับมือกันไว้จะไปถึงดังใจหวัง เส้นทางสู่ฝันนั้นยังยาวไกลมีเธอและฉันร่วมกำลังใจ จับมือกันไว้จะฝ่าฟันไปให้ถึงวันที่สวยงาม
จำไว้นะต้น นักกีฬาที่ดี ลูกต้องใช้นี่ แล้วก็นี่ สองสิ่งนี้สำคัญที่สุด
พ่ออยากให้พี่สู้ต่อ
ก้าวไปสู่ความฝันนั้นยิ่งใหญ่เส้นทางจุดหมายมันคงไม่ไกล จะหนักแค่ไหนจับมือกันไว้จะไปถึงดังใจหวัง เส้นทางสู่ฝันนั้นยังยาวไกล
ต้องอย่ากลัวครูว่าเธอสู้ได้
มีเธอและฉันร่วมกำลังใจ
แต่เธอยังไม่สู้
จับมือกันไว้จะฝ่าฟันไปให้ถึงวันที่สวยงาม
คงเป็นเพราะว่า เราไม่ชอบเรื่องความน่าจะเป็นมั้ง เราชอบเรื่องความไม่น่าจะเป็นมากกว่า สิ่งเหลือเชื่อเกิดได้ทุกวันนะ บนทฤษฎีของความไม่น่าจะเป็นนะ